สวัสดีครับ วันนี้นะครับนิวมีเครื่องมือนะครับมาแจกสำหรับทุกๆท่านนะครับที่ได้รับฟังคลิปวิดีโอนี้นะครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการนะครับรับเครื่องมือฟรีนะครับซึ่งนิวมีให้ทั้งหมดเนี่ยนะครับถึงสิบเครื่องมือเลยนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับเครื่องมืออะไรนะครับแอบก็สามารถมาเลือกดูนะครับในเว็บไซต์ตรงนี้ได้นะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะเข้ามาดูตัวของเครื่องมือกันเนี่ยนะครับอันดับแรกนะครับให้ทุกคนนะครับทำการคลิกลิงก์นะครับที่ทุกคนได้รับมานะครับซึ่งเป็นลิงก์ที่ทุกคนอาจจะได้รับจากใต้ description นะครับจาก YouTube ของ New นะครับหรือจากช่องทางนะครับของ New ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น Line Official Newton Hunter นะครับหรือนะครับทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับที่อยู่ภายใต้ Newton Hunter นะครับสังเกตง่ายๆนะครับถ้าไม่แน่ใจนะครับว่าตรงนี้เป็นลิงก์นะครับที่ผ่านจาก New โดยตรงหรือเปล่านะครับให้ทำการทักหาแอดมิน Newton Hunter นะครับเพื่อ recheck เนาะนะครับว่าทุกคนได้รับลิงก์นะครับถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะตรงนี้นะครับมีผลต่อการรับสิทธิ์เครื่องมือนะครับนั้นใครที่กังวลนะครับก็ทักมาสอบถามก่อนได้นะครับโอเคนะครับอันดับแรกนะครับเมื่อทุกคนได้รับลิงก์มาเรียบร้อยแล้วนะครับให้ทำการกดคลิกนะครับที่ทำการคลิกลิงก์นะครับผ่านช่องทาง Newton Hunter เรียบร้อยแล้วนะครับจะเด้งมาหน้านี้เลยทันทีนะครับก็คือเป็นหน้า Register นะครับ วิธีการสังเกตนะครับว่า Referral เนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะครับก็ให้ดูว่าตัวท้ายนะครับคำว่า Referral Code แบบนี้นะครับขึ้นโชว์เป็นเก้าสามเจ็ดหรือเปล่านะครับถ้าใช่นะครับก็ถือว่าโอเคถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถ้ายังไม่มั่นใจก็ทักหาแอดมินได้นะครับโอเคนะครับเมื่อทำการคลิกลิงก์มามาหน้านี้แล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับอันดับแรกนะครับเราจะทำการ create account นะครับหรือว่าสร้าง account ของเรานั่นเองนะครับ อีเมลนะครับจะเป็นช่องทางแรกเลยที่เราจะต้องกรอกนะครับสำหรับตัวของอีเมลเนี่ยนะครับก็ใส่นะครับเอ่ออีเมลของเราเข้าไปเนาะนะครับถัดมาเรื่องของเบอร์โทรนะครับอันนี้สำคัญเหมือนกันนะครับห้ามผิดเลยนะครับเบอร์โทรเนี่ยนะครับ ให้เราทำการแก้ไขนะครับ อ่าเราอยู่ประเทศไทยเนาะนะครับก็เป็น Thailand นะครับ โดยปกติแล้วถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ยจะเป็นบวกหกหกนะครับอ่าฟังดีๆนะครับเป็นบวกหกหกนะนะครับแต่ถ้าหาไม่เจอนะครับให้ทำการพิมพ์ตัวอักษรนะครับ T H A I นะครับก็จะขึ้นเป็น Thailand บวกหกหกตรงนี้ให้กับเรานะครับแค่นี้เองนะครับอ่ะเมื่อได้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็กรอกนะครับไม่ต้องใส่ศูนย์นำหน้านะครับ โอเคนะครับถัดมานะครับจะเป็นการเลือกประเทศแล้วนะครับเหมือนเดิมนะครับถ้าหาประเทศไม่เจอนะครับพิมพ์นะครับ T H A I นะครับ ก็จะขึ้นเป็น Thailand ให้กับเราเนาะนะครับ อ่ะเมื่อกดนะครับปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้เนาะนะครับ เสร็จแล้วซึ่งอันนี้ก็เรียกว่าน่าจะสำคัญที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ คนอาจจะตั้ง password ไม่ผ่านอะไรกันแบบนี้นะครับ แต่ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าฟังคลิปนี้แล้วเนี่ยนะครับ ตั้งถูกต้องแน่นอนนะครับ สำหรับ password นะครับ เขาก็จะมีข้อมูลบอกแล้วแหละนะครับ ว่าตัวอักษรเนี่ยจะต้องมีแปดถึงสามสิบสองนะครับ ความยาวของของตัวอักษรเนาะนะครับ สองนะครับจะต้องมีตัวพิมพ์เล็กนะครับ แล้วก็ตัวพิมพ์ใหญ่เนี่ยผสมกันนะครับ แต่ถ้าจำง่ายๆเลยก็คือตัวพิมพ์ใหญ่อย่างน้อยตัวหนึ่งนะครับแอบนอกนั้นก็จะไปพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่อะไรเงี้ยก็ได้นะครับสามนะครับจะต้องมีตัวเลขอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ สี่นะครับจะต้องมีตัวอักษรพิเศษนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะเป็นตัวอัศเจรีนะครับ ตัวตัว at นะครับ หรือตัว อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่รู้สึกว่าดอกจันจะไม่ได้นะครับนั้นก็อาจจะเป็นตามตัวอักษรนะครับ ที่ทางเว็บไซต์ได้ ให้ตัวอย่างไว้นะครับอ่ะอันนี้ก็เมื่อเรากรอกข้อมูลนะครับ password เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มากดนะครับคำว่า agree นะครับอ่ะก็คือเอ่อยืนยันข้อมูลแล้วแหละนะครับ แล้วก็กดคำว่า sign up นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการสมัครนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับ เมื่อเรากดคำว่า sign up เรียบร้อยแล้วนะครับ ล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ จะเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้แหละนะครับจะเป็นหน้าเว็บไซต์ที่ทุกคนจะ รับตัวของสิทธิ์เครื่องมือฟรีนะครับ ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ยสิบตัวนะครับที่เป็นแบบฟรีนะครับ เดี๋ยวในส่วนของเครื่องมืออื่นค่อยว่ากันนะครับในช่วงท้ายเนาะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนของเครื่องมือแบบฟรีกันนิดนึงนะครับว่ามีตัวไหนนะครับที่น่าสนใจบ้างนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวนิวจะ ยกตัวอย่างนะครับในการ add ตรงนี้ให้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับหนึ่งเครื่องมือก่อนเนาะนะครับสำหรับนะครับเครื่องมือที่นิวจะยกตัวอย่างเนี่ยนะครับก็ จะเป็นตัวของ Market Section นะครับตรงนี้ละกันเนาะนะครับก็คือเป็นเป็นเครื่องมือนะครับในการบอกนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อ London Session นะครับ New York Session หรือ Tokyo Session นะครับก็คือ Time Zone การวิ่งนะครับของกราฟตรงนี้นะครับในแต่ละประเทศเนาะนะครับอ่ะตรงนี้นะครับให้เราเนี่ยทำการนะครับกดเข้ามานะครับกดคลิกนะครับเข้ามาแบบนี้นะครับอ่าในหน้าจอเนาะนะครับ เสร็จแล้วนะครับทุกคนนะครับจะเห็นคำว่าฟรีนะครับอ่าตรงนี้เลยนะครับจะมีช่องทางเอ่อให้คลิกอยู่นะครับปึ๊บในว่าตรงส่วนของตรงนี้เนี่ยนะครับจะมีให้เรากดติ๊กนะครับ I agree ก่อนนะครับ ตรงนี้ให้เราทำการกดคลิกนะครับเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็กด get นะครับ access ตรงนี้นะครับ อ่ะมันก็จะขึ้นคำว่า รับเรียบร้อยนะครับแอบสำเร็จเรียบร้อยตรงนี้เนาะนะครับ ก็กดโอเคนะครับ เมื่อกดโอเคปุ๊บนะครับอ่าสมมติว่าตรงนี้เรากดรับมาหนึ่งเครื่องมือมันก็มันก็จะขึ้นหนึ่งเครื่องมือเนาะนะครับ แต่ถ้าใครกดรับทั้งหมดเลยอาจจะสิบเครื่องมือเนี่ยแถบตรงนี้ก็จะมีสิบเครื่องมือนะครับอ่ะตรงนี้นิวขออนุญาตนะครับ กดคลิกเข้ามาตรง Market Section ก่อนนะครับ Market Section นะครับอ่าตรงนี้ยังยังถือว่ายังไม่เข้า Tradingview ของเรานะครับ ให้เราเนี่ยทำการนะครับกดคลิกนะครับที่ตัวโลโก้ตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้ขั้นตอนสำคัญเลยนะนะครับ จะขึ้นนะครับคำว่า claim your asset แบบนี้นะครับ ขั้นตอนนี้ให้ทำการนะครับใส่ตัวของ user Tradingview ของเรานะครับ ต้องใส่ให้ถูกนะ ใคร พิมพ์ใหญ่ ใครพิมพ์เล็กนะครับ ต้องใส่ให้ครบนะครับคำว่า claim user นะครับปึ๊บนะครับ อ่า นี่นะครับ จะขึ้น complete claim success นะครับ เมื่อ เกิดนะครับอ่าขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ให้เรานะครับทำการมาที่หน้า Tradingview นะครับ อ่านะครับ ตอนนี้นิวมาอยู่หน้า Tradingview แล้วนะนะครับ เดี๋ยวเราเรามาดูขั้นตอนนะครับ การเรียกใช้งานเครื่องมือกันนะครับ ในส่วนของขั้นตอนการเรียกใช้งานเครื่องมือนะครับ ก็ค่อนข้างง่ายเลยแหละนะครับ เมื่อนะครับเรามาถึงช่อง Indicator เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามา ล่างสุดเลยนะครับ ก็คือ invite only นะครับ หรือว่าภาษาไทยนะครับ ก็คือสคริปต์แบบเชิญนั่นเองนะครับ เมื่อเรากดเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ให้เราทำการนะครับ กดนะครับ เรียกใช้งานเครื่องมือนะครับ ที่เราเรียกใช้หรือว่าขอรับมานะครับ ก็คือ Market Section Clock นะครับ ตรงนี้เนาะนะครับ อันนี้ก็คือให้เรากดมาที่ตัว อักษรนะครับ หรือว่าตัวหนังสือของเครื่องมือนะครับ อย่าไปกดด้านหลังเด็ดขาดนะ <laughs> อย่าไปกดแถบนี้นะครับ ให้มากดแค่ตรงนี้ตรงเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือตัวอักษรตรงนี้นะครับปึ๊บนะครับ กดแค่แม่กดแค่ทีเดียวพอนะครับ อ่ากดแค่ทีเดียวพอปึ๊บนะครับ มันก็จะขึ้น indicator ของเรานะครับ ในหน้าจอแล้วก็แถบเครื่องมือด้านบนตรงนี้นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าก็ใครที่จะเรียกใช้เครื่องมืออื่นๆนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์เพิ่มเติมได้ครับถ้าเรียกใช้เครื่องมือมาแล้วเนี่ยแล้วขึ้นเครื่องหมายตกใจสีแดงๆนะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้ทำการนะครับกด refresh นะครับ ตัวของเว็บไซต์เนี่ย Tradingview เนี่ยนะครับปึ๊บนะครับ กด reload อะไรเงี้ยนะครับปึ๊บ นะครับ แล้วนะครับให้ไปเรียกใช้งานใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าก็คือกดเรียกใช้งานอีกครั้งหนึ่งเนี่ยปึ๊บนะครับ เขาก็จะมาเป็นปกติให้เรานะครับอ่าหรือใครติดขัดขั้นตอนไหนอะไรเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวทักมาสอบถามนะครับ เพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเรียกใช้เครื่องมือแบบฟรีนะครับ ก็จะเสร็จสิ้นนะครับสำหรับตัวของการใช้งานนะครับตัวของเรียกใช้นะครับเว็บไซต์ฟรีเรียบร้อยนะครับใครจะไปดูเครื่องมืออื่นๆก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ Algo Prime ได้นะครับผมสำหรับคนที่จะเรียกใช้งานเครื่องมือฟรีเนี่ยนะครับก็ลองมาดูที่เว็บไซต์เดิมนะครับแล้วก็ลองมาเลือกดูกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบฟรีทั้งหมดนะครับ ใครที่เคยเห็นเครื่องมือเทรดทองนะครับสไตล์เอ่อ swing trade นะครับหรือ trend following นะครับซึ่งเราก็จะมีเครื่องมือที่เป็นแพ็กเกจนะครับที่เสียเงินด้วยนะครับก็จะมีทั้งแบบรายเดือนนะครับแล้วก็รายปีนะครับใครอยากรู้ว่าเครื่องมือเหล่านี้เนี่ยนะครับมีข้อมูลหรือรายละเอียดอะไรบ้างเนี่ยนะครับให้เรานะครับทำการกดเข้ามาติ๊กนะครับตรงช่องคำว่า go นะครับตรงนี้เนาะนะครับ ใน product category นะครับตรงนี้ สำหรับกดเข้ามานะครับในช่อง Go ตรงนี้นะครับเราก็จะมีสินค้าหลักๆเนี่ยนะครับที่เป็นสินค้าแบบเอ่อเสียเงินรายเดือนนะครับแอบเป็นแพ็กเกจรายเดือนแล้วก็แพ็กเกจรายปีนะครับ ก็จะมีทั้ง จี เอส เอส นะครับแล้วก็ ที ที เอส นะครับ ซึ่งเป็น full package นะครับใครอยากได้สไตล์แบบเก็บสั้นหรือถือยาวภายในแพ็กเกจเดียวกันเลยเนี่ยนะครับก็กดคลิกเข้ามานะครับตรงนี้ นะครับแล้วก็จะมีให้เลือกนะครับว่าเราจะรับเป็นหนึ่งเดือนนะครับหรือว่าจะเป็นหนึ่งปีนะครับถ้าใครเคยเห็นเครื่องมือแล้วนะครับแล้วก็ไม่ทันในช่วงโปรโมชั่นในปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็มารับนะครับ การใช้งานเนี่ยตัวของเครื่องมือเนี่ยในปีนี้ได้ซึ่งก็จะมีทั้งเป็นรายรายเดือนให้เลือกนะครับแล้วก็เป็นรายปีด้วยนะครับ ถ้าแบบอยากลองใช้งานก่อนก็อาจจะลองเป็นรายเดือนแต่ถ้ามั่นใจแล้วนะครับเคยเห็นรีวิวเยอะแยะแล้วนะครับอยากเป็นรายปีเลยเพราะรายปีเนี่ยถูกกว่านะครับก็มาติ๊กเลือกเป็นรายปีแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็กดนะครับในการ ยื่นนะครับตัวของ การใช้งานนะครับชำระเงินนั่นเอง นะครับแต่ถ้าใครอยากสอบถามรายละเอียดเชิงลึกเพิ่มเติมเกี่ยวกับเครื่องมือที่เสียเงินนะครับอยากมาพูดคุยกับนิวโดยตรงนะครับก็สามารถทักหาแอดมินนะครับ Newton Hunter นะนะครับจะมีช่องทางเดียวนะครับ Newton Hunter นะครับทักหาแอดมินนะครับแล้วก็แจ้งความประสงค์นะครับในเรื่องของสนใจนะครับการติดตั้งเครื่องมือแบบเสียเงินรายเดือนหรือรายปีก็แล้วแต่นะครับทักหาแอดมินได้เลยแล้วนิวจะทำการติดต่อนะครับหรือให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทุกท่านและทุกคนอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับใครที่สนใจนะครับอย่าลืมนะครับ ทักเข้ามาหาแอดมิน Newton Hunter นะครับหรือกดคลิกลิงก์เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับก็เตรียมตัวรับเครื่องมือฟรีกันไปได้เลยนะครับผม